Kick.
เจ Channel สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่ท่าหลวงครับผม มาดูน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ ท่าหลวงลพบุรีครับผม ก็เป็นวิวสวยๆนะครับของอำเภอท่าหลวงนะครับผม เป็นภาพสวยๆนะครับผม ของอำเภอท่าหลวงนะครับผม นี่ก็เป็นน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับอาจจะมีเสียงรถนะครับวิ่งผ่านนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ ตลาดปลาชัยบาดาลก็เหลืออีกประมาณ1 กิโลนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ไปนะครับผม พาทุกท่านมาชม น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็จะอยู่เหนือขึ้นมาจากทะเลน้ำจืดมะนาวหวานนะครับเพื่อนๆ ครับน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปีนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณที่ 80% นะครับเพราะว่าพายุนะครับก็แต่ละลูกก็เข้ามาก็อ่อนตัวลงนะครับผม แต่น้ำก็ยังคงขยับขึ้นมานะครับเพราะว่าน้ำจากเหนือไหลมาครับลงมาแม่น้ำเพชรบูรณ์นะครับก็ ไหลลงมานะครับยังเขื่อนป่าสักเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ7 วันนะครับผมหลังจากพายุฝนลงเนาะ ครับผม ก็น่าจะอยู่ประมาณ 80% ครับ ยังไงก็มาติดตามข่าวนะครับ ดูนะครับว่าจะมีฝนลงมาอีกหรือเปล่านะครับผม ครับท่านใดที่เข้ามานะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เจ Channel ด้วยนะครับเพื่อที่เป็นขวัญและกำลังใจให้เจ Channel นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจ Channel นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Kick.